สิบ อันดับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลดราก้อนบอลเป็นเวอร์ชั่นมังงะนะครับจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอนะครับสิบอันดับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในดราก้อนบอลนะครับในเวอร์ชั่นมังงะนะต้องย้ำว่ามังงะกับอนิเมะนั้นนะครับปัจจุบันนี้ถูกนับแยกออกจากกันเลยมังงะเนี่ยก็คือหนังสือการ์ตูนนี่แหละซึ่งจะมาทุกเดือนนะครับซึ่งไอเนี่ยจะมีการเขียนเรื่องราวไว้นะครับสำหรับสิบอันดับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลดราก้อนบอลในเวอร์ชั่นมังงะแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจะหนักจะเต็มเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นมาต่อที่อันดับที่สิบสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดอีกหนึ่งมนุษย์ดัดแปลงนะครับของดราก้อนบอลที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับเพราะว่าภายหลังก็มีการมาเฉลยแล้วครับว่ามนุษย์ดัดแปลงนั้นสามารถฝึกฝนได้หากฝึกฝนแล้วก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและความได้เปรียบนะครับของมนุษย์ดัดแปลงเลยก็คือพวกเขานั้นต่อสู้ได้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยใช่ไหมจึงทำให้สามารถฝึกฝนได้ตลอดเวลาก็เลยจะสามารถพัฒนาไปได้อย่างก้าวกระโดดและสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างชัดเจนแหละว่าหมายเลขสิบเจ็ดนั้นแข็งแกร่งสุดๆเลยในศึกประชันพลังเพราะพี่แกนั้นนะครับสามารถต่อสู้กับศัตรูได้หลายคนเลยอีกทั้งนะครับสามารถยืนระยะในการอยู่นะครับในท้ายที่สุดได้นะครับด้วยความสามารถของมนุษย์ดัดแปลงนี่แหละที่ทำให้เขานั้นนะครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อยด้านการต่อสู้ไปต่อที่อันดับที่เก้านะครับสำหรับพิโกโลร่าง orange นะครับหรือเรียกง่ายๆนะครับว่าร่างส้มนั่นเองนะครับเป็นหนึ่งร่างที่พิโกโลได้มานะครับใน movie dragonball super ซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งถือได้ว่าเป็นร่างนะครับที่แข็งแกร่งนะครับ boost up พลังของพิโกโลมาได้สูงมากๆเลยนะครับโดยพิโกโลนั้นสามารถนะครับขยายร่างของตัวเองให้ใหญ่มีพละกำลังที่แข็งแกร่งมัดศัตรูก็ได้โจมตีก็รุนแรงนะครับเป็นร่างที่ปลดล็อกพลังของพิโกโลมานะครับจนถึงขีดสุดนะครับจริงๆแล้วก็สมนะครับกับการที่เป็นชาวดาวนาเมกนะครับเผ่าพันธุ์นักรบนะครับเพราะจริงเนี่ยมันต้องเก่งแบบนี้นะแต่ด้วยสเกลพลังก่อนหน้านี้ที่อาจจะถูก nerf ไปนะครับปัจจุบันนี้ก็ถูก up มาให้เก่งขึ้นนะครับแบบทวีคูณจึงนับได้ว่าพิโกโลในตอนนี้ไม่กากเลยนะจ๊ะนะครับโหดมากๆเลยนะครับในร่าง orange ของตนเองมาต่อที่อันดับที่แปดไม่รู้ทุกคนยังจำกันได้หรือเปล่านะครับสำหรับแคนดิเดตในการเป็นเทพทำลายล้างของจักรวาลที่สิบเอ็ดนะครับเรียกได้ว่าท็อปโปเป็นหนึ่งคนที่มันเก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลยความสามารถของเขานั้นเหนือไปกว่าโกคูร่างบลูเสียอีกนะครับซึ่งแน่นอนพลังระดับทำลายล้างนะครับที่ท็อปโปนั้นสามารถเข้าไปถึงได้นะครับด้วยความที่เขานั้นเป็นแคนดิเดตเนาะในการจะเป็นเทพทำลายล้างคนต่อไปไม่ว่าจะเป็นพลังการโจมตีต่างๆที่เน้นความรุนแรงตามสไตล์เทพทำลายล้างนะครับจึงทำให้เขานั้นอยู่ที่อันดับที่เจ็ดได้โดยไม่ยากเย็นเลยนะครับด้วยความสามารถพลังการโจมตีต่างๆที่โคตรจะรุนแรงเลยมาต่อที่อันดับจีเรนบุคคลที่เก่งไปกว่าเทพทำลายล้างของจักรวาลตนเองเสียอีกนะครับสำหรับจีเรนนะครับโอ้โหจีเรนผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มันเก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลยนะครับคือยังนึกไม่ออกเลยนะถ้าหากพวกโกคูไม่รุมจีเรนเนี่ยในศึกจักรวาลต้องรอดนะครับจะทำยังไงถึงจะสามารถชนะจีเรนได้ซึ่งเอาจริงๆนะก็ไม่ค่อยเป็นธรรมกับจีเรนเท่าไหร่กับการที่จัดอันดับเขาอยู่อันดับเท่านี้นะครับเพราะอย่าลืมแล้วกันว่าหลังจากศึกประชันพลังเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าจีเรนนั้นพัฒนาตนเองไปไกลมากแค่ไหนนะครับสามารถเหนือกว่าโกคูกับเบจิต้าในปัจจุบันได้แล้วหรือยังด้วยความที่ว่า
ที่เจ็ด
base พื้นฐานเดิมนะครับก็แข็งแกร่งกว่าโกคูกับเบจิต้าอยู่แล้วนะครับจึงทำให้ในอนาคตนั้น หากมีการเปิดตัวจีเรนครั้งใหม่นะครับเชื่อได้เลยแหละครับเผลอๆอันดับเนี่ยถูกแซงไปเหนือหน้าโกคูกับเบจิต้าเสียอีกแต่ในตอนนี้นะครับเราตามมาตรฐานเดิมก่อนแล้วกันนะครับถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของจีเรนในตอนนี้บอกเลยแหละครับว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปต่อที่อันดับที่หกสำหรับโกฮังร่างบีดนะครับซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าจัดยากมากๆว่าโกฮังจะอยู่ใน range ไหนดีเนาะซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าโกฮังปัจจุบันนี้ฝีมือยังไงนะครับไม่มีทางเทียบเท่าโกคูกับเบจิต้านะครับสามารถย้อนกลับไปได้เลยเนาะและก็นะครับถามว่าโกฮังในตอนนี้เก่งกว่าจีเรนแล้วหรือยังนะครับถ้าเราเอาวัดนะครับไปตามศึกประชันพลังครั้งล่าสุดเนี่ยแน่นอนว่าโกฮังนั้นต้องเก่งกว่าแน่นอนแต่ผมก็พูดในกรณีที่ว่ายังไม่ได้เห็นจีเรนในปัจจุบันแล้วท็อปโปนะครับเพราะจีเรนในปัจจุบันแล้วท็อปโปอาจจะเก่งไปกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครไปตามมังงะจีเรนกับท็อปโปเนี่ยไม่ได้เก่งนะครับเหมือนอนิเมะเลยนะครับมันคือกากกว่าค่อนข้างเยอะเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้เราวัดตามมังงะแล้วเนี่ยโกฮังร่างนี้นะครับยังไงก็เก่งกว่าเนาะเป็นร่างนะครับที่โกฮังนั้นปลุกสัญชาตญาณดิบของตัวเองมามีความแข็งแกร่งด้านการโจมตีมีพละกำลังที่รุนแรงมากๆเลยนะครับจึงทำให้ในตอนนี้โกฮังก็กลายเป็นนะครับกำลังหลักนะครับของทีมโกคูไปแล้วจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ค่อยแบบว่ามีความใส่ใจด้านการต่อสู้นะครับแต่พอลูกสาวของตัวเองนั้นตกอยู่ในอันตรายนะครับจึงทำให้ในตอนนี้โกฮังนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองและกลับมาแข็งแกร่งได้ดังเดิมมาต่อที่อันดับที่ห้าสำหรับกราโนล่าอีกหนึ่งตัวละครเทพทรูประจำเรื่องดราก้อนบอลนะครับเพราะพี่แกนั้นไอเดียในเจ๋งสุดๆเลยนะครับก็คือขอพรให้ตนเองนั้นเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะครับซึ่งในท้ายที่สุดก็สามารถขอพรแบบนั้นได้จริงๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดและขี้โกงสุดๆเลยนะครับสำหรับกราโนล่านะครับการขอพรของเขาทำให้เขานั้นเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแต่ด้วยความที่ว่าไม่เคยชินนะครับกับพลังร่างกายของตนเองนะครับก็เลยทำให้พี่แกนั้นต่อให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เมื่อไม่คุ้นชินกับพลังนะครับก็เลยทำให้ฝีมือความสามารถของตนเองนั้น drop ลงไปในท้ายที่สุดนะครับต่อให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเมื่อไม่เคยชินนะครับหรือว่าไม่คุ้นชินกับพลังของตนเองก็เลยทำให้เขานั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนะครับแหมก็เป็นการขอพรที่โคตรขี้โกงสุดๆเลยนะสำหรับดราก้อนบอลแล้วก็มาต่อที่อันดับที่สี่สำหรับเจ้าแก๊สนะครับอีกหนึ่งบุคคลสุดขี้โกงของดราก้อนบอลอีกเช่นเดิมนะครับด้วยการที่พี่แกนั้นก็ขอพรให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแต่ขอหลังกาโนล่าไงก็เลยแข็งแกร่งหลังกว่านั้นซึ่งเจ้าแก๊สก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มันเก่งแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับความสามารถต่างๆแต่ก็อีหลอบเดิมเลยนะครับเมื่อต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับไม่คุ้นชินกับพลังใช้จนเกินเหตุเกินไปจนทำให้พี่แกนั้นนะครับพลังก็ drop ลงไปในท้ายที่สุดนะครับก็ไม่ได้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกใส่เพิ่มขึ้นมานะครับด้วยความแข็งแกร่งนะครับด้วยความแค้นต่างๆที่มีต่อชาวไซย่าแต่ในท้ายที่สุดนะครับก็ต้องแพ้ภัยตนเองไปสำหรับเจ้าแก๊สมาต่อที่อันดับที่สามสำหรับโบรลี่จริงๆแล้วโบรลี่เนี่ยในมังงะนะครับมีเพียงแค่หน้าเดียวเท่านั้นแต่อย่างที่ทุกท่านก็พอรู้แหละครับว่าโบรลี่นั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับเมื่อยามที่เขาโกรธนะครับมันจะมีข้อเสียเพียงแค่อย่างเดียวคือตอนโกรธแล้วเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมพลังของตนเองได้นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนื้อเรื่องนะครับโกคูกับเบจิต้านั้นไปฝึกฝนกับวิชใช่ไหมซึ่งจะเป็นการพานะครับโบรลี่ไปด้วยเพื่อไปทำการขัดเกลา เลยเนื้อเรื่องนั้นยังไม่ถึงในช็อตนั้นไงจึงทำให้ถ้าหากนับความสามารถความแข็งแกร่งของโบลี่ที่เราเห็นใน movie บอกเลยแหละครับว่าโบลี่นั้นสมควรแล้วแหละที่จะอยู่อันดับนี้นะครับด้วยพรสวรรค์ที่เขามีคืออนาคตถ้ามีการฝึกฝนดีๆทำความสามารถดีๆนะครับโบลี่นั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลได้เลยหากได้รับการดูแลที่ดีจากวิสโกคูและก็เบจิต้าแล้วก็มาต่อที่อันดับที่สองสำหรับเบจิต้านะครับก็แน่นอนเบจิต้านั้นนะครับกับร่างใหม่ของเขาอย่างอัลตร้าอีโก้ร่างนะครับที่มาพร้อมอีโก้สุดๆเลยนะครับโดย feel ง่ายๆนะครับเป็นร่างที่เน้นการโจมตีที่รุนแรงและยิ่งเบจิต้าโดนโจมตีแรงมากแค่ไหนนะครับพี่แกนั้นก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเป็นร่างนะครับที่เป็นสายเดียวกับเทพทำลายล้างนะครับซึ่งความสามารถของร่างนี้เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเพราะการโจมตีที่รุนแรงของเบจิต้านะครับและเป็นร่างที่แบบรับส้นตีนสุดๆเลยนะครับยิ่งโดนส้นตีนมากแค่ไหนยิ่งแข็งแกร่งมากแค่นั้นนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะว่าร่างกายก็จะแบกรับภาระสูงด้วยซึ่งในอนาคตนั้นเบจิต้าก็ต้องไปทำร่างนี้นะครับให้มันเสถียรมากยิ่งขึ้นในการต่อสู้ในอนาคตนะครับแต่หากจัดอันดับแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับที่สามเลยสำหรับเบจิต้าแล้วก็มาที่อันดับที่หนึ่งสำหรับโกคูนะครับแน่นอนโกคูนั้นนะครับสำหรับร่าง Ultra Instinct คงจะเป็นอะไรที่มันสุดยอดที่สุดแล้วของเขาในปัจจุบันนี้โดยร่าง Ultra Instinct นั้นมี base พื้นฐานนะครับมาจากวิชาจากเทวดานะครับโดยการหลบหลีกโดยอัตโนมัติและการโจมตีโดยอัตโนมัติด้วยเช่นกันเป็นหนึ่งร่างนะครับที่โกคูนั้นถึงแม้ปัจจุบันนี้จะอยู่ได้นานแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไอไม่สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นก็ยังเป็นร่างที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมหากเขานั้นสามารถทำได้สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แน่เหมือนกันนะครับเขาน่าจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลก็เป็นไปได้ก็สำหรับใครนะครับที่เป็น เอฟ ซี โกคูก็ต้องตามเชียร์ต่อไปให้โกคูนั้นสามารถเป็นนักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลให้ได้มาที่อันดับพิเศษอันดับที่ศูนย์สำหรับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลอย่างฟรีเซอร์ซึ่งฟรีเซอร์ร่างร่างแบล็กฟรีเซอร์นะครับโอ้โหอันนี้เป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแล้วโดยพี่แกนั้นไปฝึกฝนนะครับณดาวดาวหนึ่งที่เวลานั้นนะครับเหมือนกับ feel เข้าห้องกาลเวลาเลยทำให้ฟรีเซอร์นั้นสามารถฝึกฝนได้อย่างยาวนานและในท้ายที่สุดนะครับเมื่อฝึกฝนอย่างแข็งแกร่งนะครับและเขานั้นก็กลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งความสามารถนี้นะครับสามารถจัดการเจ้าแก๊สได้นะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นนะครับทั้งที่แก๊สเนี่ยไปขอพรให้ตนเองนั้นเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลและสามารถต่อยโกคูกับเบจิต้านะครับด้วยหมัดเดียวสามารถน็อกทั้งสองคนไปได้นะครับคือฝีมือของฟรีเซอร์นั้นเป็นอะไรที่มันต่างชั้นกับโกคูกับเบจิต้าไปแล้วในปัจจุบันนี้นับได้ว่านะครับเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในดราก้อนบอลในปัจจุบันแล้วหากไม่นับเทพเทวดานะครับสำหรับเจฟฟรีของเรานักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลก็ทั้งหมดนี้เป็นสิบอันดับนะครับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะครับของดราก้อนบอลเป็นเวอร์ชั่นมังงะนะจะแตกต่างจากอนิเมะเลยนะเผื่อใครไม่ทราบนะครับซึ่งแน่นอนนะครับก็แล้วแต่บุคคลละกันบางคนอาจจะคิดว่าคนนู้นอาจจะสูงกว่าต่ำกว่าก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นคิดว่าใครนั้นแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลหรือน้อยกว่ากันก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ